เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์ดำรงเหรียญประยูร ผู้อำนวยการสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีมอบแว่นสายตาแด่พระภิกษุสูงอายุ ในโครงการช่วยเหลือพระภิกษุสูงอายุแบบรอบด้าน ณ ศาลาทรงธรรม วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งสำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ร่วมกับหน่วยเคลื่อนที่สถานีกาชาดที่ ห้า เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู ศูนย์ฝึกอบรมและปฐมพยาบาล และสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้พระภิกษุสูงอายุได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างรอบด้าน ตามเกณฑ์ของสภากาชาดไทย ซึ่งประกอบไปด้วยการตรวจสุขภาพ การดูแลตนเองของพระภิกษุที่สูงอายุ การฝึกอบรมพระภิกษุสามเณรหรืออาสาสมัคร เพื่อดูแลพระภิกษุสูงอายุ การดูแลด้านโภชนาการ การฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย หรืออบรมกายภาพบำบัด รวมถึงการตรวจสายตาและมอบแว่นสายตา โดยสภากาชาดไทยได้ดำเนินการการให้บริการและจัดกิจกรรมต่างๆ สำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งพระภิกษุสูงอายุเป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่ง เนื่องจากเป็นผู้นำทางศาสนา และเป็นที่พึ่งพิงทางด้านจิตใจของประชาชน จึงควรให้ได้รับการดูแลอย่างถูกต้องเหมาะสม ขจรศักดิ์เอี่ยมรอดถ่ายภาพ ชลิตายิ้มประเสริฐรายงาน